อ่าตอนนี้เรามาเล่นเกม High Seas Hero กันนะครับ คือไปเห็นไอ้ตัวเกมเนี้ยมาจากใน TikTok เลยลองโหลดมาเล่นดู แต่มันดูน่าสนใจดีนะ กัปตันถูกยิงอย่างหนัก เราขออุปกรณ์เพิ่มเติม กดไปที่หลอม แล้วก็ติดตั้ง โอ้ โรงหลอมไม่เคยทำให้เราผิดหวังกัปตัน อ่ะ อัปเกรดอุปกรณ์อีก สร้างต่อไปให้ภาพมันสวยดีเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย แล้วทำไมเรือเรามันลำแบบโคตรเล็กเลยครับ จะสู้ได้ไหมเนี่ย อ๋อ ต้องหลอมเพิ่ม อ่ะ กาบเรือสินทอง โอเค ลำใหญ่ขึ้นแล้ว ยิงเครื่องบินมัน นั่นแหละ รูม ติดตั้งเครื่องยิงเพิ่มเติมนะครับ พลังโจมตีบวกสองร้อย สังหารศัตรูสามตัวแล้วก็ได้เพชรเพิ่ม อ่ะหลอมอีก ไฟฟ้ามีการหมดไหมเนี่ย อ่า ติดตั้งเกาะ ให้อุปกรณ์เราเริ่มเยอะแล้วเนี่ย หลอมเพิ่ม หม้อน้ำเหล็ก หอละอันเก่าขายได้ โอ้โห ศัตรูมันยิงโคตรแรงอะทุกคน เกือบแตกครับ มาด่านต่อไป ถล่มมัน เราก็หลอมเพิ่ม เกาะคอมโพสิต โห เป็นเกาะที่โหดกว่าเดิม อ่าศัตรูสามตัวเราก็ได้เพชร กล่องจดหมายมีอะไรให้มั่ง อุ้ยได้เพชรหกร้อย ว้าว ได้อะไรอีก นี่ได้กัปตันเรือด้วยเหรอ นายพลเหล็กเลเวลหนึ่ง ติดตั้งไงวะ นี่ก็ได้เพชรอีกสองร้อย ไปลุย โอ้ย มันยิงเราทีเผลอนะครับทุกคน ได้เรดาร์มาละ หน้าน้ำนี้มันจะต้องเป็นของเรา ตุ้มถล่มเข้าไป เครื่องยิงอัจฉริยะ โอ้ นี่ครับ เปลี่ยนป้อมปืนเป็นแบบใหม่แล้ว ยิงโหดกว่าเดิมปะ หลอมรัวๆ <laughs> มันหลอมได้แบบไม่มีวันหมดเลยทุกคน โอ้เจอบอสต่อครับ เราก็หลอมเพิ่ม เครื่องยิงอัจฉริยะเพิ่มเติมอีกหนึ่งอัน เออ level up level สองแล้ว อ๋อ นี่เป็น quest ของเรานะครับ ใช้งานอยู่อุ้ยอันนี้มันได้กากกว่าเดิมนี่หว่า อันไหนกากกว่าเดิมก็ต้องขายใช่ไหม โอ้ติดตั้ง อันใหม่ อันใหม่ไม่ดีนะครับเราขายไป เลเวลสาม เฮ้ย ทำไมมันหลอมได้ตามแบบกากๆเครื่องบินมันโจมตีแล้วทุกคน อ่านี่ป้อมปืนเป็นเลเวลสอง ติดตั้งเลเวลสองดีกว่า ตรุ่มตรุ่ม อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายจะตายจะตายจะตายทุกคน ขาย อุ้ย เลเวลสอง เฮ้ยทำไมมันไม่มีอะไรแรงๆเลย หลอมเพิ่ม อ่าหัวเรือสินทอง เป็นสีเขียวนะครับน่าจะระดับแร เอา งงนิดนึง <laughs> เรดาร์เลเวลสอง แต่เพื่อท้าทายไม่แล้ว อ๋อเจอระดับบอสนะครับ ยิงมันเข้าไป ลุย เชื้อเพลิงเลเวลหก โหยานเรือเราโคตรใหญ่ มันเหมือนเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ภารกิจของเราง่ายมากเพิ่มพลังให้กับเรือประจันบานตามฉัน โอ้ปืนแบบโคตรโหดครับ อ๋อสุ่มกาชาปืน เข้าใจละ แล้วก็กดที่ X แล้วก็กลับไป อัปเกรด อ๋อเลือกอาวุธ อ๋ออันนี้คือติดตั้งแบบด่วน อ่า ได้ skill ใหม่ด้วย ติดตั้งแล้ว อ๋อเฮ้ยเท่อยู่นะ เฮ้ยมันทำดีกว่าที่คิดนะเนี่ยทุกคน มา เครื่องบินไป หลอมเพิ่มหลอมเพิ่ม อันนี้ดีกว่าเดิมนิดนึง อุ้ยได้หัวเรือ ท้ายเรือพุ่งจรวดโหอัปเกรดท้ายเรือเรียบร้อย แล้วศัตรูมันมีเหมือนแบบเหมือนมีแต่หน้าเดิมๆ อันนี้เลเวลสี่นะครับ เลื่อนขั้น โอ้ยังเลื่อนขั้นไม่ได้นะครับทุกคน เสริมพลังทั้งหมด ไปลุยที่เรือต่อ หลอม เลเวลสี่เอ้าโอ้โหอันนี้มันแรงกว่าเดิมเยอะครับ หลอมรัวๆไม่เอากาก หลอมเพิ่มโอเคเลเวลหกเลยเหรอโอ้โห พลังโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งร้อย รับ ไปลุยต่อ เลเวลห้าไม่เอา อันนี้เป็นกาบเรือเลเวลห้าอุ้ยมันแรงกว่าเดิม โอ้ได้ปืนมาครับกระแสน้ำมรกตชื่อปืนเหรอเนี่ย อุ้ยยิงเป็นเลเซอร์เลยอะ <laughs> ปืนกระแสน้ำมรกต ถังน้ำมันเลเวลหก แตะทีระเบิดครับ มีของลดราคาด้วย แล้วก็อันนี้เป็นรางวัล อ๋อเป็น season pass นะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท oh my god ราคาเอาเรื่อง มาท้าทายเลย ขอเจอกับบอสหน่อย ยิงเข้าไปยิงแบบ auto โอ้โห เฮ้ยของเราแรงกว่าทุกคน อัปเกรดเพิ่มดิ ไม่เอา อันนี้เหมือนเพิ่มมานิดนึงโอเค ได้ตังค์อีกห้าพัน โอ้โห ยิงทีระเบิด อ๋อนี่สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ มาอัปเกรดเลยเราต้องรออีกห้านาทีถึงจะอัปเกรดได้เพิ่ม อ๋อเร่งความเร็วได้ เร่งความเร็วมันใช้เพชรแล้วเนี่ยเฮ้ย บอสมันแอบมายิงเรา let's go อันนี้เป็นอะไรติดตามการต่อสู้ติดตามตัว โอ้โห เดี๋ยวเอาของรางวัลเพิ่มครับ หมดแล้วไป เรือเราเริ่มโหดขึ้นแล้วครับ มา อัปเกรดหัวเรือใหม่ อันนี้เลเวลหกเลยเหรอ ไปต่อ ตอนนี้ทหารเราเลเวลหกแล้วนะครับ อ๋อได้ของรางวัล เพิ่มเติม เฮ้ยเหมือนการหลอกมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย <laughs> เจอไอ้ตัวนี้อีกแล้ว มันจะผ่านด่านได้ไหมเนี่ย แต่มันมีอยู่แค่นี้ เออมันน่าจะไปตามแบบระดับความเก่งของเราเรื่อยๆนะครับ หลอม อ่าตีตีอัตโนมัติ ตูม ไฟฟ้าเพิ่ม พลังโจมตีเราสองหมื่นกว่าแล้วอะ อุ้ยอันนี้เครื่องกล เรดาร์เลเวลเจ็ดโอเค เฮ้ยอันนี้ห่วยกว่าเดิมอีก ถังน้ำมัน แบบใหญ่ อ่าเจอตัวใหม่แล้วเป็นหุ่นยนต์นะครับ ลุย จัดการมัน ตุ่ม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  โอ้โห ชนะอยู่นะ เออ เรือเรามันโหดไงเกรดเยอะ เลเวลแปด อ้าวมีอัตโนมัติด้วยเหรอ หลอมอัตโนมัติ อ๋อแล้วก็มีกอง ก็คือให้มันหลอมเรื่อยๆเหรอ ลองลองดูดิ อ๋อ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ถ้ามันได้ระดับดีกว่ามันก็จะให้เราเปลี่ยนเองครับ อ่าแล้วก็ดูยานของเราลบไปเรื่อยๆ เป็นเกมแนว idle ไปเรียบร้อย เห็นไหมตัวหุ่นยนต์ มีอัปเกรดรัวๆไหมครับ เฮ้ย ทำไมแบบสูสีครับเนี่ย โหเกือบแพ้แล้วนะ ไหนขอสุ่ม สุ่มกาชาเพิ่มสิว่าได้ปืนแบบเทพๆไหม อ่ะแล้วก็กลับไปอัปเกรด ติดตั้งด่วนเสริมพลังทั้งหมด อ๋อ เริ่มโหดขึ้น มา โอ้ไอเครื่องบินรบ สู้เราได้เหรอเครื่องบินรบ มีอีเวนต์ด้วยสุ่มฟรีสี่ร้อย สี่พันครั้ง อ๋อต้องเคลียร์ด่านก่อนนะครับ เฮ้ยเพลินอยู่นะทุกคนลองโหลดมาเล่นดูได้นะ มันเหมือนแบบว่าให้เราเล่นไปเรื่อยๆเลย โอ้พันเก้าครับติดตั้งด่วน มา level up พลังโจมตีเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง มันเริ่มมีเครื่องบินแปลกๆแล้วเนี่ย ลุย โหได้ชิ้นส่วนการหลอมเพิ่มใหม่นะครับ อัปเกรดเลเวล รอเวลาก่อนละกัน ตอนนี้มันด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้เราก็ยังไม่มีกิลไม่มีอะไรเลยนะครับมี skin ด้วยเหรอ โอ้ เฮ้ยติดตั้ง skin ดีกว่า โหแต่ของเราน้อยอยู่อะดิ มาอาจจะบอส ระบบ auto ไม่ทำงาน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลองเพียงเท่านี้กันนะครับทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเรามาลองเกมใหม่ๆกันบ้างนะ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบเพลินๆนะครับเล่นฆ่าเวลาได้เรื่อยๆนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ